สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่าๆนะครับมาเบิ่งการเก็บผลผลิตนะครับเก็บเห็ดนางรมดำนะครับจากก้อนเห็ดที่มีอายุก่อนนะครับห้าเดือนขึ้นนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาตอนนี้ก็ปาเข้าไปเดือนมิถุนาแล้วนะครับ ครับงานแรกของทุกๆเช้าของฟาร์มเฮานะครับก็คือการเริ่มเก็บเห็ดนะครับโดยจะเริ่มจากการเก็บเห็ดนางรมซะก่อนนะครับพอเก็บเห็ดเสร็จนะครับเห็ดนางรมแล้วแล้วนะครับก็จังไปเก็บเห็ดขอนอีกทีนึงนะครับ จังเป็นการไปส่งเห็ดที่ ตลาดนะครับ ครับจะสังเกตเห็นว่านะครับ ลักษณะดอกเห็ดนะครับในวิดีโอนะครับก็จะเห็นเป็นดอกเห็ดดอกน้อยๆนะครับแต่กระบานแล้วนะครับ สาเหตุก็เพราะว่านะครับอายุก่อนชุดนี้นะครับ กะเป็นอายุก่อนมาได้นะครับ ห้าหก เดือนแล้วนะครับรอการนำกลับมารียูสก่อนมาอีกทีหนึ่งนะครับดอกเห็ดจึงมีลักษณะดอกที่น้อยนะครับ ครับด้วยสภาพอากาศในช่วง เดือน พฤษภามิถุนายนนะครับก็ยังคงมีความร้อนอบอ้าวอยู่นะครับสภาพ โดยตลาดตลาดเห็ดโดยทั่วไปนะครับก็จะยังบ่ทันมี เห็ดนางฟ้านางรมออกสู่ท้องตลาด ปานใดนักนะครับแต่ที่ฟาร์มเฮานะครับก็ยังมี เก็บเห็ดตัวนี้นะครับซึ่งเป็นก้อนที่ค้างมาจากปีที่แล้วนะครับก็สามารถทำรายได้ให้อยู่นะครับ ในรอบเดือนหนึ่งนะครับ เห็ดชุดนี้นะครับก็จะออกประมาณสอง สองเทื่อนะครับออกสองรอบนะครับในเดือนหนึ่งนะครับก็ยังสามารถให้ผลผลิตได้อยู่นะครับ บวกกันกับผลผลิตของเห็ดขอนนะครับที่สามารถ ออกได้ดีในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ ครับในเวลาอีกบ่เกินหนึ่งเดือนนะครับก้อนเห็ดอ่าเหล่านี้นะครับก็จะถูกนำออกไปสีเป็นขี้เลื่อยเก่านะครับเพื่อเอาไปใช้ในการอ่าเฮ็ดก้อนอ่านางรมขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะเปิดในรอบฤดูฝนนะครับอ่าเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาสืบไปเป็นรอบของการผลิตอ่าไปแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปการเก็บเห็ดนางรมดำนะครับอ่าจากอ่าก้อนเห็ดอายุห้าเดือนหกเดือนนะครับการดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปนะครับ กะสำหรับคลิปนี้กะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ